ซึ่งจากที่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ท่าน อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาได้ออกหนังสือเชิญประชุม วาระการประชุมในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 สิงหาคม ซึ่งเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีการเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทย และจะมีพรรคร่วมรัฐบาล ทุกๆพรรคนะครับ ให้ความเห็นชอบ ท่าน คุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดฟลอร์นี้นะครับ ให้เกียรติทางพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ เชิญท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่าน รักษาการรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นสปิริตของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคในรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับว่าเมื่อมีเหตุการณ์ที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีต้องมีอัน หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับพวกเราทุกคนก็พร้อมใจกัน เพื่อ ความไม่ชะงักของการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศของเรานะครับ เราก็พร้อมใจกันที่ จะให้ทาง พรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำ ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่จะเสนอบุคคลที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่ง ทางพรรคไทยก็ได้แจ้งให้ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคได้รับทราบว่าจะมีการนำเสนอชื่อท่านแพทองธารชินวัตรขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้นะครับของพรรคภูมิใจไทยก็รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตัวพรรคเอง เรียกประชุม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรรมการบริหารพรรคเมื่อเช้าวันนี้แล้วก็ได้แจ้งให้ทุกท่านทราบถึง บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่เราได้คาดการไว้เมื่อเช้ายังไม่ได้รับทราบว่าจะเป็นคุณแพทองธารแต่ว่าก็ขอเป็นบุคคลที่ทางพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอขึ้นมานะครับซึ่งก็พอทราบว่าเป็นคุณแพทองธารชินวัตร นะครับก็เราก็ยิ่ง มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า ภายใต้การนำของ ท่าน ว่าที่นายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธารชินวัตรนะครับพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนร่วม อย่างเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายตามข้อสั่งการของท่านว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับในนับตั้งแต่วันแรกที่ท่านดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับขอบพระคุณครับ
ครับ ผมสันติพร้อมพัฒน์นะครับในนาม ที่ได้รับมอบหมายจากท่านหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็พรรคพลังประชารัฐนะครับเพื่อไม่ให้ ระบบบริหารราชการแผ่นดินเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับจะต้องล่าช้าและขาดตอนนะครับดังนั้นเนี่ยซึ่งพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับในรัฐบาลของท่านเศรษฐาอยู่แล้วนะครับก็เลย มีความตั้งใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยนะครับก็เลย สนับสนุนนะครับตัวแทนของพรรคเพื่อไทยก็คือท่านแพทองธารตามที่ ท่านเลขาได้รายงานไว้นะครับทางพรรคพลังประชารัฐนะครับก็มีความมั่นใจนะครับในความรู้ความสามารถดังนั้นเนี่ยนะครับก็จึงจะต้องสนับสนุนให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะครับเช่นเดียวกันกับพรรคร่วมทุกพรรคนะครับขอบคุณครับ
ครับ <coughs> ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ ก็ต้องขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เกือบ1 ปีเต็มนะครับที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสิน ซึ่งตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปีเต็ม ผมและพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นภายใต้การนำของ พรรคเพื่อไทยที่มีท่านเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น เราได้ร่วมกันทำงานมาด้วยความ ตั้งใจ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ แต่ก็เป็นเรื่องปกติทางการเมืองก็ดีราชการก็ไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ดังใจนึกภายในเวลาที่เราตั้งใจ แต่พวกเราทุกคนก็พยายามทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่ แม้แต่ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนจะถึงวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคือวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาท่านอดีตนายกเศรษฐาก็ยังมาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีกับพวกเราอยู่ พิจารณาวาระสำคัญต่างๆของคณะรัฐมนตรี นะครับแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ เมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมา ทำให้การปฏิบัติภารกิจของท่านอดีตนายกเศรษฐาต้องยุติลง นะครับก็เป็นที่น่าเสียใจแต่ว่าประเทศชาติ ผลประโยชน์ของประชาชนต้องเดินหน้าต่อ วันนี้ ผมและเพื่อนๆที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยที่ได้ตัดสินใจส่งท่าน ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกอีกหนึ่งคนของพรรคที่จะเป็นผู้เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือท่านแพทองธารนะครับ ก็ขอในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมา แล้วก็เราจะต้องเข้าสู่การพิจารณาวันพรุ่งนี้ ทางผมเมื่อหารือกันเมื่อเช้าในการประชุมของสมาชิกพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคก็มีความเห็นตรงกันว่าให้สนับสนุน ผู้ที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ได้ทราบว่าเป็นท่านแพทองธารก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการนำรัฐบาลของเราต่อไปค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาได้ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลนะครับตั้งแต่การลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ 2566 มาถึงวันนี้แนวทางการทำงานนะครับคำมั่นที่พรรคชาติไทยพัฒนาได้ให้ไว้กับพรรคร่วมรัฐบาลยังไม่เปลี่ยนแปลงเราคำไหนคำนั้นเราทำงานกันนะครับมาถึงวันนี้แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต้องขอบคุณท่านนายกเศรษฐากว่า 350 กว่าวันที่ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยนะครับได้เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็คือคุณแพทองธารชินวัตรและพรรคชาติไทยพัฒนาเองนะครับวันนี้พร้อมด้วยท่านเลขาธิการพรรคเราก็ยังยืนยันในเจตนารมณ์เดิมคือการสนับสนุนแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยในการที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ดังนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับพรรคชาติไทยพัฒนาทั้ง 10 เสียงก็จะลงคะแนนสนับสนุนคุณแพทองธารชินวัตรนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 แล้วก็ให้คำมั่นว่าการทำงานของพวกเราในคณะรัฐมนตรีเราจะดำเนินการเพื่อผลักดันให้รัฐนาวาลำนี้นะครับไปให้ถึงฝั่งให้ได้ครับ
เรียนทาง ท่านพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนนะครับ พรรคประชาชาติ ได้เข้า ร่วมรัฐบาล โดยภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐา ซึ่งก็ต้องเรียนว่าตลอดเวลา1 ปี ท่านนายกเศรษฐามีภาวะผู้นำมีคนมุ่งมั่นกับงาน เราเข้าใจว่าปัญหาของประเทศชาติมีความสลับซับซ้อน และมีความคิดต่างกัน ท่านนายกเศรษฐาก็ใช้ภาวะผู้นำขับเคลื่อน พรรค ร่วมรัฐบาลทุกคน พร้อมให้กำลังใจและรู้สึก เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่าน แต่บ้านเมืองจะต้องมี ผู้มารับต่อ ซึ่งเราเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทย และวันนี้เมื่อทางพรรคเพื่อไทย ได้เสนอ ท่านหัวหน้าพรรคมาเป็นนายก ซึ่งพรรคประชาชาติซึ่งถือว่าเป็นพรรคที่มีสส มากที่สุดใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ไข เราก็จะพร้อมที่จะขับเคลื่อน แล้วก็ขอยืนยันว่า เราจะสร้าง แก้ปัญหาของประชาชนภายใต้การนำของท่านนายกคนใหม่ที่เราจะ ร่วมกันโหวตในวันพรุ่งนี้ครับก็ขอ ยืนยันว่าพรรคประชาชาติทั้ง9เสียงนะครับก็ยินดีสนับสนุนครับ
ครับ ผมในนามพรรคชาติพัฒนานะครับพอดีป้ายเขาทำผิดเมื่อกี้เขาทำเป็นชาติพัฒนากล้าไปแก้ยังกลับมาไม่ทัน <laughs> ฉะนั้นขอกล่าวในนามพรรคชาติพัฒนานะครับ พรรคชาติพัฒนาก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมืองที่ได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในวันที่ประเทศชาติ มีวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเราก็ต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็จากสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับพรรคชาติพัฒนาก็ยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน พรรคร่วมรัฐบาลเก่านะครับให้มีการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยเฉพาะยินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ผู้นำ นะครับคือท่านหัวหน้าพรรค เพื่อไทยนะครับในการที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีการโหวตกันพรุ่งนี้ในสภานะครับซึ่งพรรคชาติพัฒนามีความเชื่อมั่นนะครับสำหรับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับว่า ท่านเป็น นักการเมืองรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในประวัติศาสตร์และเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเทรนด์ของสังคมการเมืองของโลก นะครับฉะนั้นผมคิดว่าการขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนักการเมืองรุ่นใหม่ ก็จะเป็นสิ่งที่นำโฟกัสของนานาชาติเนี่ยกลับมามองประเทศไทย เป็นเรื่องของการ transition ผู้นำการเมืองยุคใหม่ และนอกจากนั้นแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคก็มีความรู้ความสามารถจากภาคธุรกิจนะครับแล้วก็การเป็นผู้นำประเทศเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือคนรุ่นใหม่อย่างเดียวนะครับนายกรัฐมนตรีก็บริหารเศรษฐกิจด้วยแต่ก็ต้องบริหารการเมืองด้วยฉะนั้นเนี่ยภาพของท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับถึงแม้ว่าท่านจะเป็นนักการเมืองใหม่ แต่ท่านอยู่กับครอบครัวนักการเมืองมาตลอดนะครับอยู่กับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีฉะนั้นเนี่ยความรู้ความเข้าใจที่จะบริหารการเมือง บวกกับความเป็นนักการเมืองเลือดใหม่รุ่นใหม่ที่จะมา transition การเมืองให้กับประเทศแล้วก็ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจที่เป็นพื้นฐานเนี่ยผมมีความมั่นใจนะครับว่าท่านแพทองธารเนี่ย นะครับจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สามารถนำพาประเทศแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศให้ลุล่วงไปด้วยนะครับฉะนั้นพรรคชาติพัฒนาก็ยินดีสนับสนุนท่านทุกประการครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ ประเทศต้องมีนายกโดยเร็วนะครับก็ไม่สามารถมีสุญญากาศทางการเมืองได้แล้วก็ต่างประเทศกำลังจับตาดูเราอยู่นะครับอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับการค้านะครับภาคการผลิตนะครับก็จำเป็นจะต้องมีนายกแล้วก็บริหารประเทศต่อไป พรรคเราเองก็ยินดีสนับสนุนคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31เพื่อขับเคลื่อนประเทศต่อไปขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมดีใจที่บ้านเมืองมีกฎหมายนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์ใครทำผิดก็ต้องยุบไป นะใครขาดคุณสมบัติก็ต้องถอดถอนเป็นเรื่องปกติ นะฮะ เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญได้กำหนด ไว้ชัดเจนนะว่าผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะมาจากอย่างไหนนะครับงั้นเมื่อขณะนี้เราไม่มีนายกรัฐมนตรีจำเป็นจะต้อง เราก็ต้องยอมรับกติกานั้นนะครับและในการที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นไปตามกติกาที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้เป็นไปโดยชอบตามกฎหมายทุกประการ เพราะฉะนั้นพรรคเสรีรวมไทยถึงแม้เราจะมีแค่เสียงเดียวนะครับ แต่ก็ยินดีที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้ภารกิจของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ไปดำเนินไปได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างมากที่มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ดิฉันขอขอบพระคุณนะคะ กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย สมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของดิฉันนะคะ ให้ มาเป็น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพรรคร่วมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็รอดูผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนอย่างที่ได้พูดกันเมื่อกี้นะคะว่า เราทุกคนก็ชื่นชม ในการทำงานของท่านนายกเศรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ แน่นอนค่ะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะผลักดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทย มั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค ที่จะ ช่วยกันนะคะ นำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ แน่นอนว่าเรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นค่ะว่าเรา มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความพร้อมเพรียงกัน ในการที่จะผลักดันประเทศให้ไปต่อ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่มาร่วมกันรวมตัวกันแล้วก็ตกลงกันเพื่อทำเพื่อประเทศชาติร่วมกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วยังไม่คิดเรื่องนี้ไว้เลยนะคะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาคิดไว้เลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะแล้วก็ จริงๆเมื่อวานเพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้นะคะพอดีเรียนวปอแล้วเขามีทริป ก็เพิ่งทราบข่าวอิงทราบข่าวหลังคนอื่นๆนะคะทราบตอน 6 โมงเย็น ก็เตรียมการในพรรคกันค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับทางพรรคร่วมอันนี้เป็นเจตนามากกว่า ที่ณปัจจุบันนี้โฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
เราได้สื่อสารกับคุณทักษิณกับคุณหญิงอ้อพจมานเรื่องนี้ด้วยไหมคะ ได้ปรึกษาไหมคะทักษิณท่านจะ
อ๋อแน่นอนค่ะ ดิฉันปรึกษาครอบครัวอยู่แล้วนะคะทุกๆเรื่องก็ทุกคนคิดว่าเรามาถึงจุดที่ จะต้องทำให้ประเทศชาติไปต่อเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีค่ะแล้วก็ตั้งใจค่ะ
เรามักจะบอกว่าคุณหญิง
ขอคำถามของข้างหลังด้วยเนาะ
มักจะบอกว่าคุณหญิงอ้อไม่ยอมให้คุณ อุ๊งอิ๊งขึ้นมาตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงไหมคะ
คุณหญิงอ้อเป็นคุณแม่นะคะซึ่งคุณแม่ก็ห่วงลูกเป็นธรรมดาในฐานะที่ตัวดิฉันเองเป็นคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องนี้มากๆนะคะก็ยังไม่ทราบเลยว่า ในอนาคตจะหยุดห่วงลูกเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอีคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนคงสามารถเข้าใจได้ค่ะแต่ว่าเราได้พูดคุยกันแล้วเราเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกันเสมอค่ะ
เชิญอีกท่านครับ
ค่ะ ก็ท่านให้คำแนะนำอยู่แล้วนะคะในหลายๆเรื่องที่ทำแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆวิธีการ สื่อสารกันในครอบครัวเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่านะคะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าต้องการคำปรึกษาท่านก็พร้อมให้เสมอค่ะ
บทบาทหลังจากนี้นายกทักษิณจะมาให้คำปรึกษาคุณอุ๊งอิ๊ง อย่างใกล้ชิดมากขึ้นไหมครับ มีตำแหน่งทางการ
<laughs> ในฐานะของคุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณพ่อผู้มีประสบการณ์เป็นนายกมาก่อนนะคะ ก็แน่นอนให้คำปรึกษาอยู่แล้ว อิงเคยสัมภาษณ์ไปทุกครั้งนะคะ นักข่าวก็คงจำได้แหละว่าเราให้คำปรึกษากันทุกเรื่องอยู่แล้ว ถามว่าใกล้ชิดกว่านี้ไหมก็ ไม่ค่ะ เท่าเดิม เพราะใกล้มากอยู่แล้วค่ะ
แล้วนโยบายอย่างดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลนายกเศรษฐาฮะคุณอิงจะเดินหน้าต่อ
จริงต้องรับฟังความคิดเห็นกันต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้จริงๆยังไม่ได้มีการโหวตเลยนะคะ และขอให้ทุกอย่างเป็นทางการก่อน ถ้าจะลงลึกในเรื่องของการบริหารงานค่ะ
มีข่าวว่าจะลงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปพร้อมนายกเศรษฐาเลยอะค่ะ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเรามา detail กันอีกทีในเรื่องนี้ดีกว่านะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ว่ากระแสข่าวนี้เรื่องเป็นเรื่องจริงไหมอะคะอยากให้ความมั่นใจประชาชนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ประชาชนรอคำตอบ
ตอนนี้เนี่ยที่คุยกับทางพรรคร่วมทุกคนเนี่ยบอกว่ายังจะรับฟังความคิดเห็นอยู่นะคะ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยเองยืนยันที่จะเป็นเรือธงไหมคะสำหรับนโยบายนี้
วันนี้เราเอาเรื่องตรงนี้ก่อนดีไหมคะ
คุณอุ๊งอิ๊งอ่านใจชนชั้นนำบ้านเราออกไหมคะว่าการที่ขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยจะไม่นำมาสู่
อ่านใจใครนะคะขอโทษที
ชนชั้นนำบ้านเราออกไหมคะว่าการขึ้นมาแบบนี้เนี่ยจะไม่นำมาสู่เหตุการณ์ในอดีต
ชนชั้นนำ เชื่อว่าทุกคนก็เป็นประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าประเด็นนี้ ไม่น่าจะเป็นประเด็นนะคะ แล้วก็คิดว่าการทำงานเนี่ยของเราพรรคร่วมรัฐบาลที่เราจัดตั้งร่วมกันมาอีกมาทุกคนมีวิธีการสื่อสาร แล้วก็วิธีการทำงานที่น่าจะเป็นที่ยอมรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอเวลากันนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผลงานตั้งแต่ที่ท่านนายกเศรษฐาทำไว้ได้ออกดอกออกผลนะคะว่าก็ใกล้ถึงเวลานั้นแล้วค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมานี้ก็ ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ครับขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ถามค่ะเห็นวันนี้ใน IG Story ของคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพไปรับประทานอาหารร่วมกับคุณเศรษฐาค่ะ
ค่ะ
ได้พูดคุยกันหรือว่าได้ บอกเลยไหมคะว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็น แคนดิเดต
คุณเศรษฐาเป็นคนสนับสนุน <laughs> ให้ ดิฉัน เขาเรียกว่าอะไร มีการได้รับการเสนอชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราเคารพตัวดิฉันเองเนี่ยเคารพคุณเศรษฐามาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จริงๆไปเนี่ยก็ได้พูดคุยกัน จริงๆได้คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็ท่านก็ให้การสนับสนุนเรื่องนี้มาก แล้วก็บอกว่าจริงๆก็มีท่านเป็นคนที่มี passion เยอะมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะผลักดันนโยบายต่างๆให้สำเร็จ เชื่อว่าสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ใกล้ชิดกับท่านนายกเศรษฐาเองก็คงทราบอยู่แล้วว่าท่าน energy เต็มร้อยนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองก็หวังว่า จะผลักดัน นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยของพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จนะคะ เพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับขอคำถามสุดท้ายนะครับ
เห็นว่านอกจากมติของกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคในการเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนเสนอตัวที่จะมารับไม้ต่อจากคุณเศรษฐาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้คุณอิ๊งจะเข้าที่ประชุมสภาไหมครับ
อะไรนะคะ
ครม.ที่จะมาทำงานร่วมกับคุณอิ๊งนะ
โอ้ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะเรายังไม่ได้โหวตกันเลยนะคะก็ต้องรบกวนพรรคร่วม ในวันพรุ่งนี้
ครับกราบขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
รบกวนพรรคร่วมด้วย
พรุ่งนี้จะไปสภาจะไปแสดงวิสัยทัศน์
อะไรนะคะ
จะเข้าไปสภา
พรุ่งนี้เหรอคะ ไม่ยังไม่มีค่ะไม่ใช่ยังไม่ใช่ ตำแหน่งหรือหน้าที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับกราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านเลขาพรรคด้วยนะครับที่มาร่วมกันแถลงข่าววันนี้ครับ ครับขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับท่านรักษาการรัฐมนตรีหลายๆกระทรวงที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับว่าขอยังอยู่กับที่ก่อนนะครับเข้าใจว่าทุกท่านอยากได้ภาพนะครับ ครับอยากได้ภาพจับมือครับขออนุญาตจัดให้นะครับเอาประมาณนี้ได้ไหมครับ ครับได้นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับขออนุญาตครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวขอ จัดระเบียบนิดนึงครับ เอาภาพนี้ก่อนแล้วกันนะครับเชิญครับเอาภาพนี้นะครับเชิญท่านสื่อมวลชนครับเชิญเก็บภาพครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตท่าน ขออีกรูปหนึ่งนะครับขอเป็นชูมือได้ไหมครับสื่อมวลชนขอมาครับท่านหัวหน้าพรรคทั้งหลายครับชูมือจับ ชูมือ พอแล้วนะครับโอเคครับ ใช่
ท่านผู้ชมครับก็เป็นการแถลงข่าวนะครับยืนยันว่า เป็นการเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแพทองธารชินวัตรนะครับที่ จะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะทุกท่านนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงนะครับพอดีทางลำโพง ของที่ห้องประชุมน่าจะมีเสียงเบานิดนึงนะครับก็เลยทำให้ อาจจะนะครับเรียกว่า นะฮะเสียงเบาได้ทุกท่านนะ คุณสสผู้หญิงนะครับของพรรคเพื่อไทยครับ คุณสสน้ำสสอิ่มสสศรียดานะครับสสมณพรสสสสนันท์อนนพพรนะครับสสข้าวฟ่าง ก็เดินทางนะครับมา ถ่ายรูปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยครับทุกผู้ชมครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ โดยคุณแพทองธารก็ระบุนะครับว่าขอขอบคุณ ทางพรรคร่วมรัฐบาลที่ได้ เสนอชื่อตัวเองนะครับเป็น นายกรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวสอบถามครับประเด็นดิจิตอลวอลเล็ต นะครับ ประเด็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจะดำเนิน